ผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะ ล้วนไม่ชอบความทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงพยายาม หลีกเลี่ยงหรือหนีห่าง ความทุกข์ อย่างเช่นตรงไหนที่ อันตราย อาจจะเป็น หน้าผาขอบเหว หรือว่า ป่ารก มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ก็พยายามหนีห่าง ไม่คล้องแวะ หรือถ้าเป็นในเมืองนะตรงไหนที่มันเป็นทางเปลี่ยว ก็พยายามหลีกเลี่ยง เพื่อได้ไม่โดนจี้ โดนปล้น หรือโดนมิจฉาชีพทำร้าย ถ้าอยู่บ้านก็ ปิดประตูลงกลอน แน่นหนาสร้างกำแพง รั้วรอบขอบชิด ให้แข็งแรง บางที ทำเท่านี้ไม่พอนะก็อาจจะ ทำบุญสวดมนต์ด้วย เพื่อ ขอให้บุญกุศลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วย ปัดเป่า ความทุกข์ อุปัทวันอันตราย ให้ห่างไกล หรือว่าไม่บังเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่หลายคนทำ แต่บ่อยครั้งเนี่ยทั้งที่เราพยายาม หลีกหนีความทุกข์ แต่ก็ อดไม่ได้นะที่จะไป หาทุกข์มาใส่ตัว อาจจะโดยไม่รู้ตัว หรือว่าไม่ได้ใส่ใจเพียงพอ อย่างเช่น คนที่ กินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ย เล่นยาพวกนี้ อันนี้ก็เรียกว่าหาทุกข์มาใส่ตัวนะ เพราะว่า สิ่งที่เสพนี่มันก็เป็นอันตรายต่อ สุขภาพต่อร่างกาย ต่อจิตใจ แล้วก็ต่อชีวิตด้วย รวมทั้งการ ประพฤติที่ผิดศีล ผิดธรรม อันนี้ก็เท่ากับเป็นการเชื้อเชิญให้ เรื่องเดือดร้อนนะ หรือความทุกข์เนี่ย เข้ามาสู่ชีวิตของเรา นี่ถ้าดูดีๆก็เห็นได้ชัดเลยนะมันคือการ หาทุกข์มาใส่ตัว ยังไม่รวมถึงพวกที่ ชอบไปชอบยกพวกไปตีกัน หรือว่าแข่งรถซิ่ง เพราะว่า มันเป็นการเชื้อเชิญอุบัติเหตุ หรือว่าอันตรายต่อร่างกายหรือแม้ต่อชีวิตนี่ ให้เกิดกับตนได้ แต่ถึงแม้หลายคนเนี่ยจะ ไม่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่ว่า รักษาศีลมีธรรม ไม่ข้องแวะกับพฤติกรรมเสี่ยงอย่างที่ว่า แต่บ่อยครั้งนะ แม้จะไม่ได้หาทุกข์มาใส่ตัวแต่ไป หาเรื่องเดือดร้อนมาใส่ใจ ของตัวก็ได้ ชอบไปคว้าเอา เหตุการณ์เรื่องราวที่ไม่น่าอภิรมย์ มาใส่ใจของตัว ซึ่งมันก็น่าแปลกนะเพราะว่าถ้าเทียบกับคนที่ กินเหล้าสูบบุหรี่ หรือว่าแข่งรถซิ่ง แม้กระทั่งคนที่ผิดศีลผิดธรรมเนี่ย พวกนี้เนี่ยมันก็ มีความสุขมาล่อนะเป็นความสุขแบบหยาบๆมาล่อ เช่นสูบบุหรี่ก็ทำให้นะ ผ่อนคลาย กินเหล้าก็จะทำให้เกิดความ มึนเมา ลืมทุกข์ หรือว่าเกิดความรู้สึก ที่ น่าพึงพอใจ คนที่ผิดศีลเนี่ยเขาก็อาจจะหวัง ความสุขชั่วแล่น เช่น คดโกงทุจริตนะมันก็มีเงิน มันก็มีรางวัลเนี่ยเป็นเครื่องล่อ อาจจะเรียกได้ว่าปรารถนาความสุขชั่วแล่น แต่ว่ามีความทุกข์ เป็นผลตามมา แต่การที่คนเราเนี่ยไป คว้าเอาความทุกข์หรือเรื่องร้ายเรื่องเลวร้ายเนี่ยมาใส่ใจของตัวเนี่ย มันไม่มีความสุขเลยนะตั้งแต่เริ่มเลย อย่างเช่นบางคนเนี่ยนะเห็น วัยรุ่นแต่งตัวไม่เรียบร้อย อาจจะ เดินกอดกัน บนถนน หรือ อาจจะเห็น ผู้คนเอาแต่ นั่งจ้องโทรศัพท์มือถือ บนรถไฟฟ้าเนี่ย ไม่พูดไม่คุยกันเลย ไม่สนใจคนแก่ ไม่สนใจผู้หญิงท้องไม่ลุกที่ให้ที่นั่ง ภาพแบบนี้เนี่ยหลายคนก็รู้สึกมันไม่น่าดู แต่ก็ไปจดจ้อง นะ ไปใส่ใจ ใส่ใจแล้วเป็นไงจิตใจก็รุ่มร้อน นะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง ตอนนั้นไม่พอเนี่ยเก็บออกมา เก็บออกมา ถึงบ้าน เอามาบ่นเอามาโวยวายให้ลูกให้หลานฟัง จนบางทีลูกหลานก็เบื่อแล้ว ทำไมชอบ เก็บเอาเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมา จนถึงบ้าน ถ้าคนที่เก็บเอา เหตุการณ์หรือภาพเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขนะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าความติดดีก็ได้เห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องแม้จะไม่เกี่ยวกับตัวเองเลย ก็ จดจ่อใส่ใจและคว้าเอามาไว้ ไว้ในใจ นะ อันนี้เรียกว่า คว้าทุกข์มาใส่ใจนะ ซึ่งมันก็เป็นนิสัยของคนที่ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านคือชอบยุ่งกับเรื่องราวคนอื่น คนที่ชอบยุ่งกับเรื่องราวคนอื่นเนี่ยก็จะมีความทุกข์ ทั้งที่ อยากจะหนีทุกข์ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะไปคว้าเอาทุกข์ มา สุมไว้ในใจ เวลาไปทำงาน เห็นเพื่อนร่วมงานเขา นินทากัน ก็เป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมา ทำไมพวกเธอมันชอบนินทากันอันนี้อาจจะนึกในใจ บางทีเห็นบางคนช่างพูด ก็รู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจทั้งที่ ก็ไม่ได้ ทำอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเองเลย แต่เพียงแค่เห็นแล้วจิตใจมันก็ไปจดจ่อตรงนั้น จดจ่อแล้วก็หมกมุ่น เฝ้าดูพฤติกรรมของคนเหล่านั้นเฝ้าดูไปจิตใจก็ร้อนรุ่มไปหงุดหงิดไม่พอใจ บางทีเห็นเขาแต่งตัว หรือว่าใช้สินค้าแบรนด์เนมเนี่ย ก็นึกบ่นในใจนะนะไม่รู้จักประหยัดเลย นะ มาใช้ของแพงๆทำไม หรือว่า รู้ว่าเขาชอบเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่ก็นึกบ่นนึกตำหนินึกค่อนแค้นเข้าในใจ เห็น พฤติกรรมของเขาทีไรก็จิตใจก็ มีความหงุดหงิด ทั้งที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเลยนะ แต่ว่าชอบไปคว้าเอาภาพเหล่านั้นเนี่ยมา มาทำร้ายจิตใจตัวเองหรือว่าเผาลนจิตใจตัวเอง อันนี้ก็เรียกว่า ชอบไปคว้าทุกข์ นะมา ใส่ใจของตัว และส่วนใหญ่ก็มักจะทำโดยไม่รู้ตัวทั้งที่บอกว่าไม่ชอบทุกข์ อยากจะหลีกเลี่ยงความทุกข์แต่แล้วก็ไปคว้าเอา ภาพเอาเหตุการณ์เอาการกระทำของ คนโน้นคนนี้ทั้งที่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเอามา เผาลนจิตใจหรือทิ่มแทงจิตใจตัวเอง บางครั้งอาจจะมีบางคนที่ ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรา เช่นมีเพื่อนมาบอกว่าเนี่ย คนนั้นคนนี้นี่เขานินทาเธอนะเขาพูดถึงเธอนะ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ ทำก็คือว่า ถามว่าเนี่ยเขาว่าฉันว่าอย่างไรเขานินทาฉันว่าอย่างไร ที่จริงก็ไม่น่าถามนะเพราะถ้า ได้คำตอบ ถามว่าจะสบายใจไหมก็จะไม่สบายใจก็จะโกรธก็จะโมโห แล้วทำไมอยากรู้ว่าเขานินทา ฉันว่าอย่างไงเขาพูดถึงฉันว่าอย่างไร อันนี้ก็เป็นการคว้าเอา เรียกว่าอะไรขยะจากปากของคนอื่นเนี่ยมาใส่ใจมาสุมใจของตัว หรือบางทีก็ไปคว้าเอา เศษแก้วเศษตะปูหรือคมมีดจากปากของคนอื่นเนี่ยมา เชือดเฉือนจิตใจตัวเอง ไม่จำเป็นต้องไปรู้เลยนะเพราะรู้แล้วเนี่ยทุกข์แล้วรู้ไปทำไมแต่มันอยากรู้ไง ในความอยากรู้นี่แหละนะที่มัน เปรียบเมื่อการที่ไปคว้าเอา ขยะหรือว่าเศษแก้วจากปากของคนอื่นเนี่ยมาทำร้ายจิตใจตัวเอง อันนี้ก็เรียกว่าหาทุกข์มาใส่ใจของตัวนะ และยิ่ง มีคนมาต่อว่า ต่อว่าเราตำหนิเรา ทั้งที่คำต่อว่าเนี่ยนะมันทำให้ใจเป็นทุกข์ เมื่อเราได้ยินนะแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเก็บเอาคำเหล่านั้นเนี่ยมา ทิ่มแทงจิตใจของตัว มันน่าเก็บมันน่าคว้า มาทำร้ายจิตใจเราหรือเปล่า ในเมื่อมันทำให้จิตใจเราเจ็บทำให้เราปวดหรือว่าทำให้เป็นทุกข์ก็ไปคว้ามาทำไม วิสัยคนที่รักตัวเองเนี่ยนะก็ย่อมจะไม่ไปทำอย่างนั้น ใครเขาพูดอะไรจะมาต่อว่าเรา ถ้าเรารักตัวเองเราก็ไม่คว้าเอาคำพูดเหล่านั้นเนี่ยมาทิ่มแทงตัวเอง อย่างเมื่อวานนี้นะอาจารย์สุรินทร์นะ ก็ได้พูดถึงหลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโร ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดถ้ำยายปริก มีนักเลงท้องถิ่น ที่ ต้องการยึดฮุบที่ดิน ของวัด หลวงพ่อท่านก็ขวางเอาไว้เขาก็เลยโกรธไม่พอใจ หาทางกลั่นแกล้งหรือขับไล่ และบางวันเนี่ยบางทีท่านบิณฑบาตก็เดินชนจนกระทั่ง บาตรหลุดจากมือ มีวันหนึ่งท่านเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ผ่านหน้าบ้านของนักเลงคนหนึ่ง นักเลงคนนั้นเห็นโอกาสก็เลยตะโกนด่าว่าท่าน ถ้อยคำรุนแรงมาก หลวงพ่อประสิทธิ์เนี่ยท่านเห็นท่านได้ยิน แทนที่ท่านจะเดินผ่านไปท่านก็เดินตรงไป ที่ชายคนนั้น แต่ไม่ได้แสดงอาการกราดเกรี้ยวอะไรนะ เดินไปถึงก็จับมือเขย่า มึงด่าใคร มึงด่าใคร เจ้าหมอนั่นก็บอกก็ด่ามึงไงนะพูดกับพระว่าเนี่ยเอาด่ามึงไง หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านยิ้มเลยนะ อ๋อ แล้วไป ที่แท้ก็ด่ามึงดีแล้วอย่าด่ากูแล้วกัน ท่านไม่ได้ทุกข์ร้อนเลยนะ เพราะว่าไอ้คำด่าของชายคนนั้นเนี่ยท่านไม่คว้ามา มาทิ่มแทงใจของท่าน เพราะท่านเห็นว่าเออ เขาด่ามึงนะเขาเขาไม่ได้ด่ากู ท่านก็เลยไม่ทุกข์พูดง่ายคือ ไม่เอาตัวกูเข้าไปรับคำด่า หรือว่าไม่รับเอาคำด่าของเขานี่มา มาทำร้ายจิตใจของตัว อันนี้เป็นวิสัยของผู้ที่มีปัญญานะ คือไม่ไปคว้าทุกข์ หรือว่า ขยะ หรือเศษแก้วคมมีดเนี่ยมาทำร้ายจิตใจของตัว อันนี้ก็ที่จริงพระเจ้าก็ทรงบำเพ็ญ พระองค์เป็นแบบอย่างนะ อีกคราวหนึ่งเนี่ย พระองค์ เสด็จกลับเชตวัน ก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเดินตามหลังพระองค์แล้วก็พูดด่าว่า เพราะเขาไม่พอใจที่พระองค์เนี่ย เป็นเหตุให้ลูกศิษย์วิสารเขาเนี่ย หันมา สมาทานพระรัตนตรัย แล้วทิ้ง ความเชื่อ นะที่เคย นะลุ่มหลง พวกพ้องของพราหมณ์แล้วก็หายไป ก็ไม่พอใจนะเดินตามด่าพระองค์พระองค์ก็ไม่ตอบโต้อะไร จนกระทั่งพอมาถึงเชตวันพระองค์ก็เลยหันมาสนทนาเขา ก็ถามว่าพราหมณ์ เคยมีคนมา เยี่ยมท่านที่บ้านบ้างไหมพราหมณ์ก็บอกมีสิข้าพเจ้าไม่ใช่คนสิ้นไม้ไร้ตอกมีคนมาเยี่ยมเยอะ แล้วท่าน ทำอย่างไรกับอาคันตุกะที่มาเยี่ยม ข้าพเจ้าก็เอาน้ำเอาของขบเคี้ยวมาต้อนรับสิ พระเจ้าก็เลยถามต่อว่า แล้วถ้าอาคันตุกะเขาไม่ กินน้ำไม่กินของขบเคี้ยวของท่าน ของนั้นจะเป็นของใคร ก็เป็นของข้าพเจ้านะสิ พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ย ท่านด่า เราผู้ไม่ด่า เมื่อเราไม่รับคำด่าของท่าน คำด่าทั้งหลาย ก็ย่อมตกเป็นของท่านแต่ผู้เดียว นะ พราหมณ์คนนั้นก็ได้คิดเลยนะ อึ้งไปเลยนะ และตอนหลังพราหมณ์คนนั้นก็หันมา นับถือพระองค์เป็นพระพระศาสดา เพราะว่าเห็นเลยนะว่าโอ้ พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญญามาก อันนี้เป็น ข้อคิดที่ดีนะใครก็ด่าเรา เราไม่ทุกข์ก็ได้ ถ้าเราไม่รับคำด่านั้นนะมา ทิ่มแทงใจของเรา และสุดท้ายคำด่านั้นก็ตกเป็นของผู้ที่ด่านั่นเอง อันนี้แหละคือความหมายการที่เรา รักตัวเอง เมื่อรักตัวเองก็ไม่ไปคว้าเอาสิ่งเลวร้าย จากภายนอก ไม่ว่าจากปากของใคร นะเอามา ทำร้ายจิตใจของเรา เรียกว่า ไม่ เอาทุกข์มา ทำร้ายใจของตัว อันนี้คือสิ่งที่เราควรทำนะ ไม่ใช่แค่เอาแต่หลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะไปคว้าเอาทุกข์ จากสิ่งรอบตัว จากการกระทำของคนโน้นคนนี้ หรือจากปากของคนนั้นคนนี้เนี่ยมา ทิ่มแทงทำร้ายหรือเผาลนจิตใจของเรา จริงๆไม่ใช่แต่เฉพาะ สิ่งที่ ไม่ดี ที่มีอยู่รอบตัวเราเท่านั้นนะ แม้กระทั่งสิ่ง ที่ไม่ดีในใจของเราเนี่ย หรือในประสบการณ์ของเราเนี่ย ในเมื่อมันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ควรจะคว้ามันมา หรือไปจดจ่อใส่ใจเพื่อที่จะมา ทำร้ายจิตใจของเรา คนเราก็มีประสบการณ์ที่แย่ๆนะ ในอดีตมากมาย ทั้งความสูญเสียคนรัก การถูก คนกลั่นแกล้ง ต่อว่าด่าทอ สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันอยู่ในความทรงจำของเรา ถ้าเรารู้จักใช้มัน มันก็มีประโยชน์นะแต่ถ้าเราไม่รู้จักใช้ คือเอาแต่ไปนึกถึงมัน แล้วก็เอามันมา กรีดแทงจิตใจของเรา อย่างนี้ก็เรียกว่าทำร้ายตัวเองนะหรือว่าหาทุกข์มาใส่ใจของเราเหมือนกัน หลายคนเลยทีเดียวนะที่ ชอบไปนึก ไปจมอยู่กับเหตุการณ์ที่เลวร้ายในอดีต เสร็จแล้วก็พลอยเกิดความโศกความเศร้า พอสูญเสียคนรัก โกรธแค้นที่มีคนมาทำร้ายคดโกงหลอกลวงทรยศ หรือรู้สึกผิดนะที่ได้ทำ ไม่ถูกกับคนที่ตัวเองรัก เป็นลูก คู่ครองหรือบุพการีหรือเพื่อนก็ตาม ทุกครั้งที่เรา ไปนึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้น ไปนึกถึงความทรงจำที่เลวร้ายเหล่านั้นเนี่ย นั่นแหละคือการที่เรากำลังเอา ทุกข์เนี่ยมา ทำร้ายจิตใจ อันนี้เราไปถึงภาพปรุงแต่งเกี่ยวกับอนาคตด้วยนะอนาคตที่ยังไม่เกิด ยังมาไม่ถึง เราก็สร้างภาพ ไปในทางลบทางร้ายแล้วก็ไปจดจ่อจดจ้อง ใส่ใจอยู่กับภาพนั้นความคิดเหล่านั้นมันก็ทำให้ เกิดความทุกข์ขึ้นมา อันนี้ก็เรียกเป็นการหาทุกข์ มาใส่ใจของตัว แต่คนเรามันก็มักจะเผลอทำอย่างนั้นนะ เพราะอะไรนะเพราะว่าไม่มีสติเพราะไม่มีความรู้สึกตัว ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเรารู้จักใช้นะหันมาพิจารณามันก็เป็นบทเรียน แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกก็กลายเป็นโทษนะ อันนี้พระเจ้าก็ตรัสไว้เองนะว่าเนี่ยบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และจริงไม่ใช่ว่าเรื่องอดีตหรืออนาคตนะ แม้กระทั่งเวลามีอะไรกระทบกับ มีอะไรมากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือไม่ทางใจแล้วเกิดอารมณ์อกุศลขึ้นมา เช่นความโกรธความหงุดหงิด ความวิตกกังวล ความโศก ไอ้พวกนี้เนี่ย แม้มันเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ว่า เราจะเป็นทุกข์ทันทีนะ เราจะเกิดความทุกข์ใจก็ต่อเมื่อ ไปแตะไปต้องไปคว้ามัน เอามาใส่ใจของเรา มันเหมือนกับ เศษแก้ว หรือ คมมีดที่อยู่ในมือเราเนี่ย ตราบใดที่มันอยู่บนฝ่ามือเราเนี่ยมันไม่เกิดอันตรายนะ อันตรายจะเกิดขึ้นหรือความเจ็บปวดจะเกิดขึ้นเมื่อเราไปกำมัน พอกำมันขึ้นมาเนี่ยแล้ว มันก็ จะกรีดนะแทงมือของเรา อารมณ์อกุศลก็เช่นเดียวกันนะ เมื่อมันเกิดขึ้นในใจเนี่ย ถ้าเราไม่ไปทำอะไรกับมันนะ พูดง่ายคือไม่ไปคว้ามันเอามาไว้ในใจเนี่ย หรือเอามาทำร้ายใจเนี่ยมันก็ไม่เกิดความทุกข์นะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราควรทำก็คือว่าก็แค่ ดูมัน นะหรือว่า ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปคว้าอะไรมัน หลวงพ่อชาท่านเคยกล่าวนะว่าเนี่ยเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เราหนีกิเลสไม่ใช่ให้กิเลสหนีเรา แต่จงอยู่กับมันอย่างมีสติเหมือนกับน้ำใบเหมือนกับน้ำกับใบบัว แม้อยู่ด้วยกัน แต่น้ำก็ไม่ซึมเข้าใบบัว ถ้าเราเปลี่ยนคำว่ากิเลสเป็น อารมณ์อกุศลเนี่ย อันนี้เราทำได้นะไม่ใช่ว่าเราต้องหนีมันหรือไม่ใช่มันหนีเราแต่เราอยู่กับมัน อย่างมีสติเหมือนกับน้ำกับใบบัว เมื่อน้ำกับใบบัวอยู่ด้วยกันแต่ว่าน้ำก็ทำให้ใบบัว แปดเปื้อนไม่ได้เพราะน้ำไม่สามารถซึมเข้าใบบัวได้ อารมณ์อกุศลแม้มันเกิดขึ้นจากการกระทบ นะ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะทำร้ายจิตใจเราได้ทันทีนะ ถ้าเรามีสติเนี่ยนะ ก็แค่เห็นมันมันก็คงอยู่ตรงนั้นแหละ แต่เป็นเพราะเราก็ไปจับไปฉวย ไปยึดมัน หรือที่หลวงพ่อเขียนว่าเข้าไปเป็นผู้เป็นเนี่ย มันจึง เกิดความทุกข์ เรามักจะเผลอนะไปจับไปฉวยอารมณ์อกุศลรวมทั้งความทรงจำที่เจ็บปวดได้มา ทำร้ายจิตใจของเราอยู่เสมอ แต่ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัวนะมันเรา จะไม่ทำอย่างนั้น แม้มันจะมีความคิดหรือความทรงจำบางอย่าง ประทับอยู่ในใจเรา แต่ มันไม่อาจทำร้ายเราได้นะไม่อาจทำร้ายจิตใจเราได้ถ้ามีสติ อารมณ์อกุศลแม้เกิดขึ้นในใจ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำร้ายจิตใจเราได้ทันทีนะ หากว่า เราเห็นมันหรือว่าวางระยะห่างจากมัน ก็เหมือนกับที่มีคนเปรียบว่าเรือเนี่ย มันไม่จมนะ เพราะน้ำที่อยู่รอบๆเรือ มันจะจมก็แต่เมื่อน้ำเข้าไปในเรือ แต่ใดที่ความคิดและอารมณ์เนี่ยมันยังอยู่รอบ อยู่รอบนอกของใจเนี่ยมันก็ไม่ทำให้ใจเป็นทุกข์นะแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเข้ามาในใจเนี่ย มาทำร้ายจิตใจนั่นแหละจึงจะเกิดทุกข์และที่มันทำร้ายเข้ามาทำร้ายจิตใจได้เพราะ ไม่มีสติ สติเหมือนกับ เป็นยาม ที่รักษาใจให้ปลอดภัยไม่ให้ อารมณ์อกุศลเข้ามาทำร้ายจิตใจ แต่ถ้าไม่มีสติเมื่อไหร่นี้ก็เหมือนกับไปคว้ามัน ใจก็ไปคว้ามันมา ทำร้าย จิตใจตัวเองแล้วเกิดความทุกข์เกิดความรุ่มร้อนเกิดความเจ็บปวด นั้นเนี่ยนอกจากนะเราจะ แต่ที่เราพยายามที่จะหนีห่างความทุกข์เนี่ยต้อง ระมัดระวังนะอย่าไปคว้าเอาทุกข์เนี่ยมา ใส่ตัวหรือไปคว้าเอาสิ่งเลวร้ายมา ทำร้ายจิตใจของตัว ถ้าเราไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ย เราก็จะทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยไป ไม่เพียงแต่ไปยุ่งเอาเรื่องของคนอื่นเอาความทุกข์ของคนอื่น เอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของตัว แต่ยังเอาอารมณ์อกุศลต่างๆนี้มาทำร้ายจิตใจ ของตนด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถจะเลี่ยงได้นะถ้าเรา มี